สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมวันนี้นะครับผม Pouh Moriyama นะครับวันนี้ก็อยู่กับ Judge X V Mon นะครับจาก Digi-Circle นะครับผมก็
สวัสดีครับ
วันนี้เรา
จัดวีนะครับ
จัดวีนะครับผมจัดวีครับเรียกจัดวีก็ได้นะครับสั้นๆ วันนี้ Uma Musume ครับผมโอ้โห active ไปทำไมอัดด่วนเหลือเกินโอเคครับอัดด่วนมากนะ
อัดด่วนเหลือเกิน งานสดมาก
งานสดงานด่วนนะครับ
อยากจะถ่ายก็ถ่ายนะครับโอ้โห
ผมเดี๋ยวต้องอธิบายคร่าวๆก่อนนะครับว่า Uma Musume เป็นเกมอะไรนะครับว่าแต่
โอเคครับ
Uma Musume นี่เป็นเกมอะไรนะ
โอเคครับมันก็เป็นเกมของค่าย Cygames เนาะทุกคนน่าจะพอได้ยินมาบ้างมันคือการเป็นม้าสาวมาวิ่งแข่งกัน
ครับผม
แล้ววันนี้มันเป็นรอบของการแข่งถ้วยครับเป็น Leo Cup เป็นวันสุดท้ายซึ่งเป็นรอบชิงผมก็เล่นอยู่ เอ้ยวันสุดท้ายแล้วเพื่อนภูสนใจจะดูไหมเพื่อนภูไม่ดูทำเดียวครับอัดด้วย
อัดด้วยนะครับคือ
ก็เลยได้เพื่อนอยากอัด
ด้วยความที่ว่าจัดวีนะครับจัดวีเนี่ยพี่วีเขาก็เล่น Uma Musume เป็นประจำอยู่แล้วเราก็นั่งดูเขาเล่นอยู่ทุกวี่ทุกวันนะขายวิญญาณให้กับ
ขายวิญญาณ
Uma Musume เรียบร้อยแล้วนะครับผมจากที่ทุกท่านสังเกตเห็นนะครับณตอนนี้หน้าจอที่อยู่ฝั่งน่าจะอยู่ฝั่งนี้ละโอเคนะครับ
โอเคเราจะไปเริ่มแข่งเลยนี่คือรอบชิงแล้วมันแข่งครั้งเดียวจบรู้เรื่อง
โอเคครับผม ครับนี่เป็น
ไปที่ Race Event
Race Evento นะครับผม
นี่ครับนี่คือ Leo High นะครับเป็น
ครับผม
Leo Cup
จุดน่าสนใจของ Uma Musume นะครับตัวละครแต่ละตัวนะครับก็คือเอาชื่อมาจากม้าจริงเลย
ถูกต้องม้าจริงเลยมีม้าโมเดลที่เป็นม้าจริงๆเอามาทำเป็นม้าสาวในเกม
ใช่ไหมเอ่ย นะครับผม นะครับ
อันนี้เราก็จะไปวิ่งกันเลย
วิ่งกันเลยนะครับอันนี้เป็นรอบชิงใช่ไหมเอ่ยวันนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับ
รอบชิงแล้วเรา จะแข่งกันโดยการ player หนึ่งคนสามารถเอามาได้3ตัวและจะมี player 3คนแข่งกันเองก็ได้1 2 3ตามรูปนะครับ
ครับผม
เราต้องอยากได้ที่1แน่นอนครับที่1ได้ของเยอะสุดครับ
นะครับโกนะครับเราจะขึ้นโกพี่วีลอง
ไปเลยครับอันนี้การ random หาคู่แข่ง
random หาคู่แข่งนะครับ3ทีมนะครับณตอนนี้ทีมละ3คนครับผมพี่วีลองแนะนำม้าของพี่วีหน่อยนะครับว่าเป็นตัวอะไรบ้างนะครับผม
มันให้มาเรียบร้อยแล้วครับ โอ เค กดไปดูไม่ได้เอาไม่ได้เราเข้าหน้าจอต่อไปนี่อันนี้มีเหมือนกันนี่
กดไม่ได้นะครับ นะครับผม
ม้าของเรา3ตัวครับ
นำหน้าครับ
เป็น
สุดสวยครับมาแต่ไกลเลย
เรือธงเรือธงของเราในรอบนี้นะครับวิ่งไปเปมา
เรือธงนะครับ พึ่งไปมาด้วย
spark มันเลยไม่ออกกระชากหัวมา
พึ่งไปมาครับ
ก็คือ มาลูเซนสกี้
มาลูเซนสกี้ครับ
ชุดว่ายน้ำของ summer เนาะตู้เพิ่งผ่านมาไม่นาน
นะครับผม
เป็นม้าวิ่งหนีแบบนำโด่งเลยนำแล้วหายไปเลยถาเขาไล่ตามทันคือแพ้ครับ
มาวิ่งหนีครับ โอ้เคครับ นะครับ
อันนี้คือเรือธงตัวเดียวเลย
เรือธงนะครับนำหน้ามาเลย
ตัวที่สอง นี่เป็นตัว support ม้าที่มี skill debuff อย่างเดียว
นะครับผม
ไม่กล้าวิ่งเข้าเส้นชัยครับตัวนี้ support เพื่อนอย่างเดียวกลั่นแกล้งคนอื่นเนาะทำให้มาลูเซนสกี้เนี่ยวิ่งเข้าอันนี้คือ Glass Wonder
Glass Wonder ครับ Glass Wonder
น้อง Glass Wonder นะครับ
ชื่อเท่มา Glass Wonder นะครับผม
เป็นตัว support และตัวสุดท้ายอันนี้ก็เหมือนกันครับดู INT ซะก่อนอันนี้คือ
อากูเนสทาคิออน
แต่ของม้ามันจะเรียงจากข้างบนลงล่างคือเป็น speed ความเร็วเนาะ stamina ความอดทน
Speedo ครับผม Stamina
power ความแข็งแกร่งเนาะ
Power
คองโจคือ gut ความอึด
Guts นะครับความอึดนะครับ
อันสุดท้ายครับ คาชิโคสะก็คือ INT
INT นะครับ
ความฉลาด
ความฉลาด
INT มาเต็มครับ
ม้าต้องมีความฉลาดด้วยนะครับอันนี้
ไว้เวลาออก skill เราต้องการให้ skill ติดบ่อยๆ INT ต้องเยอะ
เพื่อให้ skill ติดนะครับ
ออก skill เหมือนกันครับ skill อันแดงน้อยหน่อยแต่ว่าเป็น skill การ debuff
debuff นะครับผม
ทำให้อีกฝ่ายไม่สามารถวิ่งสู้มาถึงสกิลได้เพราะงั้นจริงแล้ว เรือธงของเรามีคนเดียวครับ คือมาร์ซินสกี้ตัวนี้นะครับ
นะครับนำมานะครับ
โอเค
เดี๋ยวทุกท่านสังเกต gameplay นะครับ จะเห็นว่ามารูซินสกี้นะครับ จะวิ่งนำเข้าบ้านก่อนเลยนะครับไม่ทำอะไรครับ
ไม่แน่นะครับ เพราะว่าเราก็เห็นเดี๋ยวเราไปดูทีมคู่แข่งทีมคู่แข่ง
ดูทีมคู่แข่งนะครับ ข้างๆมีใครบ้างเอ่ยนะฮะ
นี่อันนี้คือซิมโบลิกรูดอฟเป็นม้าที่ชื่อดังมากในญี่ปุ่นนะครับ
นะครับผม
ไคโจทุกคนจะเรียกกันท่านประธานนะ
ครับ
อันนี้มิโฮโนะโบบอนนะครับ
มีโฮโดโบบนนะฮะ
เป็นม้าวิ่งหนีเหมือนกัน ตัวนี้ก็จะมาวิ่งแข่งกันตอนต้นเกมเนาะกับของมารินสกี้ผมเนาะตัวนี้เป็นม้าตีนปลาย
ครับ ครับ
ต้องบอกว่าม้าแบบวิ่งลังท้าย แต่มันจะมาแซงโค้งสุดท้าย เป็นโกชิปนะครับ ตัวนี้น่ากลัวเหมือนกันแต่นี้ประมาณนี้โอเคอยู่
โกชิปครับ speed มาเต็มครับ
คิดว่าน่าสู้ได้
speed มาเต็มนะครับตัวนี้
รูดอฟ ก็น่ากลัวอยู่แต่น่าสู้ได้อยู่
speed นำเหมือนกันนะครับอันนี้
ตัวนี้
power ก็น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย
ยากหน่อยอันนี้ไม่รู้ต้องมาวัดกันนะครับ วัดที่ skill แล้ว อันนี้เขาเก่งกว่า
นะครับผม
อีกทีมนึง
อีกตีนะครับ
เนี่ยตีเนี่ยที่ผมกลัวครับ เพราะเขามีมาริสกี้เหมือนกัน
นี่ไง
โอ้โห
stat น่ากลัวมากนะครับ
stat โหดร้ายมากครับ S หมดเลย
โอ้โห S หมดเลยด้วยนะครับ
โอ้โหโคตรขี้โกงเลยอ่ะ น่าจะแตกก็งานนี้แหละครับท่านผู้ชม
นะครับเอาแล้วครับ
โอ้โห skill
จัดวีนะครับจะผ่านไปได้หรือไม่นะครับรอบชิงนะครับ
แอบดู skill ครับ อันนี้คือไนตะไบรอันก็จะเป็นตัวเขาเรียกว่าวิ่งนำแล้วจะมาแซงโค้งสุดท้าย
นาริตะไบรอัน
เขาจะไม่มาแย่งที่หนึ่งกับเราตอนแรกนะแต่อันนี้เป็นคนที่ผมแพ้บ่อยเหมือนกัน
นะครับผม โอ
และน้อง
้
มายาโนะท็อปกันน้องน่ารักเป็นชุดพิเศษด้วยชุดแฟชั่น เป็นชุดแต่งงาน อันนี้ก็เป็นม้าวิ่ง อันนี้วิ่งไล่ ต้องบอกว่าม้าวิ่งตามสิ
มาวิ่งตามมาวิ่งตาม
ซาชิเป็นม้าวิ่งตาม จะอยู่กลาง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 ค่อนหลังและจะไปแซงโค้งสุดท้าย
นะครับผม โอเคครับ
ประมาณนี้มี 9ผู้เข้าแข่งขัน
นี่คือ 3 ทีมที่กำลังเผชิญกันในแข่งขันครั้งนี้นะครับผม
ถูกต้องนะครับใช่
ในโซนกลางวิ่งเราจะแบ่งคร่าวๆเป็น4โซนเนาะ
สี่โซนเป็นม้าวิ่งหนีนำหน้าสุดเลยม้าวิ่งนำก็คือจะอยู่กลุ่มนำแต่จะอยู่ข้างหลังพวกวิ่งหนีม้าวิ่งไล่จะเป็นม้าที่อยู่ตรงกลางแต่ครึ่งหลัง
ครับผม
คอยวิ่งแซงโค้งสุดท้ายใช่ไหมครับแล้วก็เป็นม้าวิ่งตามเขาจะอยู่หลังสุดเลย
ใช่ครับ หลังสุดเลยหลังท้ายเลย
ออมแรง มาแล้ว
2,200 เมตรนะครับนั่งประชุมเพลิงกันอยู่นะครับ
ใช่แล้วครับประมา ณถือว่าเป็นขนาดระยะกลาง
ระยะกลางนะครับผม
นี่อันนี้คือซิมบริกรูดอฟ
นะครับ
มิโฮโนะโบบอน
สิ่งที่ผมชอบคือรายละเอียดของการมีคอกม้า <laughs> จริงๆจังๆมากๆกับคนที่วิ่งนะฮะคือสังเกตนะฮะคือมันคือม้าวิ่งนะฮะแต่ว่า
ครับผมนี่มาริเซนสกี้ โอเค
มันคือวิ่ง
ครับทุกคน ระวัง ไปแล้วครับโอ้โห
อธิบายไงดี ไปแล้วครับ
ออกช้าตัวออกตัวช้าเดลคุเลครับออกตัวช้าครับวิ่งชนคอก
เอาแล้ววิ่งชนคอก็มานะครับผม
โอ้โหน้ำตาจะไหล
มารูเซนสกี้นะครับตอนนี้ของพี่วีอยู่ที่ 3นะครับผมนะตอนนี้ยังไม่นำนะครับ
อยู่ที่ 3 นะครับ ไหนที่1เป็นมิโนโบบอน
เดี๋ยวโนโบโรนะฮะ
นะครับที่เราวิ่งกันตามแถวตรงเลย
วิ่งมาแล้วครับวิ่งมาแล้ว
มันก็จะมีสามตัวจะวิ่งนำไปเลยแล้วข้างหลังจะเป็นระดับไบอันคอยวิ่งแบบวิ่งนำห่างๆพวกนี้จะเป็นกลุ่มข้างหลังครับแต่เขาจะมา top speed กันตอนท้าย
มารูเซนสกี้ นะครับ กลุ่มข้างหลังนะครับ กด skill อย่างเดียวนะครับกลุ่มข้างหลังไม่ทำอะไรนะฮะ
skill จะติดกันรัวๆนะครับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
เอาละครับ
มิโนโนะโบบอนนำโด่ง
นี่ยิ่งกว่าโอลิมปิกอีกนะครับโอ้โหวิ่งกันขนาดนี้
แต่
สุดยอดนะฮะ
ข้อความสามารถของมารุเซนสกี้ผมจะไปเก่งกันตอนกลางครับ
ตอนกลางนะครับตอนนี้การแข่งขันวิ่งมาอยู่เกือบๆจะกลางสนามแล้วนะครับครึ่งทางแล้วนะครับผม
ครึ่งทางแล้วครึ่งทางแล้ว เอาแล้วครับที่สองแล้วขึ้นที่สองแล้ว มีคนนกโปรบอลยังนำอยู่
ยังนำอยู่นะครับสังเกตนะครับขวาบนนะครับคือการกด skill ครับโอ้โหเกิดอะไรขึ้น
มาแล้ว ulti
ultimate นะครับ
มี cutscene
cutscene นะครับเกิดขึ้นมา ultimate นะครับ มารูเซนสกี้ครับกด skill ไปแล้วครับโอ้โห
โอ้โห
สวยงามมากนะครับวิ่งปรื๊ดโอ้โหเร็วมาก
จังหวะนี้ต้องแซงแล้วต้องแซงแล้ว
นะครับเส้น speed เส้น speed มาตะไกเส้น speed
เอาละขึ้นที่หนึ่งแล้ว
ครับมารูเซนสกี้ครับขึ้นที่หนึ่งเรียบร้อยครับขึ้นที่หนึ่ง
เอาว่ะเอาว่ะ
เอาละครับทีมลังท้ายนะครับก็ยังวิ่งตามกันอยู่นะครับ
โค้งท้ายโค้งท้าย นี่
วิ่งไปแล้วนะครับ
เอาละครับโค้งสุดท้ายเนี่ยสำคัญมากสำหรับผมนะครับ
โค้งสุดท้ายนะครับผม มารูเซนสกี้ครับกด
ไอ้
skill ไปแล้วนะครับ
skill top speed ติด
top speed นะครับโค้งสุดท้ายวิ่งมาแล้วครับผม
เอาแล้วลบวิ่งหางแล้วหนีหนีหนี
หนีครับหนีอย่างเดียวครับตอนนี้ไม่ทำอะไรแล้วครับหนีอย่างเดียว อย่าให้ใครตามได้นะครับ
อย่าตามมาขอร้อง
ขอให้หลุดจอไปนะครับอย่าตามมาโค้งสุดท้ายนะครับผมโอ้โห
เอาแล้วครับตอนนี้โค้งท้าย ตอนนี้วัดกันแล้วใครแน่
วัดกันแล้วนะครับข้างหลังน่ากลัวมากครับออร่าสีน้ำเงินมาตะไกลนะครับ
โอ้โหเมโลโบบอนทำไมโหดจัง
มีโคโนบนครับวิ่งมาแล้วครับ ก
อย่าเมียโน
วดติดมากกวดติดมากโอ้โหกวดติดมากแต่ไม่ถึงครับโอ้โห
โอ้เรียบร้อย
มารูเซนซี่ครับเข้าที่หนึ่งไปเรียบร้อยครับสำหรับอันนี้
มารุเซนสกี้ทำได้นะครับ
นะครับน้องโบกมือด้วยความดีใจนะครับผม
โอ้สุดยอด
สุดยอดจริงๆนะครับนี่ก็คือเป็นการแข่งขันรอบที่หนึ่งป่ะอันนี้
รอบเดียวเลยรู้เรื่อง
เอารอบเดียวนะครับรอบเดียวนะครับรู้เรื่องนะฮะโอเคนะครับ
ก็ได้ที่หนึ่งแล้ว ที่หนึ่งไปเลย
มารูเซนซี่ครับชนะเรียบร้อยนะครับรอบที่หนึ่งนะครับ
โอ้โหดูครับนี่
สวยงามมากนะครับ
ไม่กะวิ่งเข้าเส้นชัยครับของกูข้างหลัง
ไม่กะวิ่งเข้าเส้นชัยนะครับอยู่ที่8ที่ 9ล้างท้ายอย่างเดียวนะครับที่เหลือ
เอามาซับอย่างเดียว ล้างท้ายอย่างเดียวครับ
นะครับเรามี1 carry
ผู้ชนะ
ผู้ชนะ
คนเดียว
คนเดียวเท่านั้นด้วยนะครับ
เท่านั้นโอ้โห
ต้องปรบมือนะครับตอนนี้มารูเซนสกี้ครับ
นี่ครับนี่คือลำดับตารางไล่ลงมานะครับ
นะครับใครจะไปคิดนะครับว่าการแข่งม้าจะดูเดือดขนาดนี้มาก่อนนะครับผมสุดยอดจริงๆนะครับผม
ต้องมันมากครับ เย่วัด
ได้
บุกิ้ง
ปกกิ้งนะครับได้ของทองนะค่รับได้ของรางวัลโอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับ
เย โอ้โหเป็นไงครับของรางวัลอาราม
และนี่ก็เป็น Uma Musume นะครับผมสำหรับใครที่อยากจะเล่นนะครับก็เดี๋ยวไปตามหาข้อมูลจากจัดวีได้ทีเนาะ
ใช่นะครับ โอ้โห
<laughs> โยนเลยเรียบร้อยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เย้
ครับ
คัดก็ได้ <laughs>